โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสอง ตั้งอยู่ที่ตำบลแสนตอ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวม แปด ห้องเรียน นำทีมบริหารงานโดย ผอ.เสน่ห์ ขิงหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนไกรลาศวิทยาคม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สามสิบสี่ คน มีการสอนครอบชั้นเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น เจ็ด คน การบริหารจัดการโรงเรียน เนื่องด้วยโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ เป็นโรงเรียนที่อยู่ในชุมชน ทางโรงเรียนจึงให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชน ชาวบ้าน และองค์กรภายนอก ในการบริหารจัดการโรงเรียน มีการประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง และคณะครู ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียน และนำข้อมูลมาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อวางแผนแนวทางในการดำเนินงานของโรงเรียน นำรูปแบบการบริหารสถานศึกษา บี เอช เค เอส Model มาปรับใช้ร่วมกับระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เชื่อมโยงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการบริหารจัดการโรงเรียน งานวิชาการ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ มีการดำเนินงานด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ โดยการประเมินหลักสูตร และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรให้ตรงกับความต้องการของโรงเรียน วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เน้นการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม มีการพัฒนาสื่อที่เหมาะสมกับผู้เรียน และส่งเสริมให้ครูผู้สอนนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการสอนซ่อมเสริม โดยเน้นการอ่านออกเขียนได้และคิดวิเคราะห์เป็น บูรณาการข้อสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ในการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์ข้อสอบได้ จึงทำให้โรงเรียนบ้านห้วยไคร้มีผลการสอบ อาร์ ที อยู่ในระดับดีมาก ผลการสอบ เอ็น ที อยู่ในระดับดีมาก และผลการสอบ โอ เน็ต มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้มีการดำเนินงานส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยสอดแทรกคุณลักษณะในกิจกรรมการเรียนการสอน รวมทั้งสอดแทรกในโครงการต่างๆ เช่น โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โครงการวันสำคัญ โครงการลูกเสือเนตรนารี และโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และประกอบอาชีพที่สุจริต การบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ส่งเสริมให้ครูทุกคนจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ มีการจัดทำ ไอ ดี Plan ในการพัฒนาตนเอง มีการนิเทศภายในสถานศึกษา และนำผลการนิเทศมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้บริหารและคณะครู เพื่อนำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงแก้ไข พัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านห้วยไคร้จัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆที่อาจเกิดขึ้น มีการตรวจสอบ ปรับปรุง ซ่อมแซม อาคารสถานที่ภายในโรงเรียน ตามโครงการพัฒนาการจัดการศึกษา และปรับปรุงสภาพแวดล้อม มีการดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมพัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหาให้แก่ผู้เรียน การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการดำเนินงานตามแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและจัดการศึกษาให้ครอบคลุมทุกด้าน ตามศักยภาพของผู้เรียน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา มีความรู้คุณธรรมจริยธรรม มีทักษะชีวิตสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข